เมื่อวันที่ 25 มกราคม 2565 ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี พลตำรวจตรีคีรีศักดิ์ตันตินวชัย รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พร้อมด้วยพันตำรวจเอกนิพนธ์บุญเกิด รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี พันตำรวจเอกชาญชัยอินนรา ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี แถลงผลการจับกุม นายถากูลอนันตทัศน์อายุ 33 ปี พร้อมของกลางยาบ้า 162,000 เม็ด รถยนต์กระบะยี่ห้อนิสสันสีเทา ติดแผ่นป้ายทะเบียนปลอม 2 ขอไข่ทอฐาน 7838 กรุงเทพมหานคร และโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่อง ได้ที่บริเวณถนนสาธารณะสายอุบลตระการพืชผล บ้านดูน ตำบลหนองบก อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี พันตำรวจเอกชาญชัยอินรา ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่า เมื่อเวลาประมาณ 11:50 น.วันที่ 23 มกราคม 2565 ได้รับแจ้งจากสายลับ ว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดจากประเทศลาวเข้ามาในพื้นที่ชั้นในจังหวัดอุบลราชธานี จึงนำเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติด กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเหล่าเสือโก้ก เจ้าหน้าที่กองกำกับการ 2 กองบังคับการปราบปรามยาเสพติด 2 เดินทางไปตรวจสอบบริเวณถนนอุบลตระการ พบรถยนต์กระบะยี่ห้อนิสสันสีเทาหมายเลขทะเบียน 2 ขอไข่ 7838 กรุงเทพมหานคร ต้องสงสัย จอดอยู่ริมถนนบริเวณบ้านนาดูน ตำบลหนองบก อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี มีนายถากูลอนันตทัศน์ อายุ 33 ปี อยู่บ้านเลขที่ 335 หมู่ที่ 7 ตำบลเขมราช อำเภอเขมราช จังหวัดอุบลราชธานี ยืนปัสสาวะอยู่ข้างรถกระบะ โดยมีชายอีกหนึ่งคนนั่งอยู่ที่นั่งด้านข้างคนขับท่าทางมีพิรุธ เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเพื่อทำการตรวจค้น ขณะที่จะทำการตรวจค้นชายที่นั่งด้านข้างคนขับได้เปิดประตูรถวิ่งหลบหนีไปได้ และควบคุมตัวนายถากูลอนันตทัศน์ พร้อมทำการตรวจค้นภายในรถ พบกระสอบสีเขียว วางอยู่เบาะด้านหลังภายในบรรจุยาบ้าจำนวน 162,000 เม็ด จากการสอบถามนายถากูลให้การรับสารภาพว่าร่วมกับพวกที่หลบหนีรับจ้างขนยาบ้าจากชาวลาว ที่ติดต่อว่าจ้างให้ลำเลียงยาบ้าจากริมฝั่งโขง ด้านอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี ให้นำไปส่งตามจุดต่างๆ โดยจุดแรกให้ไปวางตรงถังขยะ เส้นทางเขมราชกุดข้าวปุ้น บ้านดอนมากมาย อำเภอตะการพืชผล และจุดที่ 2 ให้นำมาวางที่กิโลเมตรที่ 21 บ้านอารีพัฒนา ตำบลห้วยฝ้าย อำเภอตะการพืชผล และจุดที่ 3 วางที่อำเภอเหล่าเสือโก้ก ได้ค่าจ้างจำนวน 50,000 บาท สาเหตุที่ทำเนื่องจากพิษโควิด-19 ทำให้ตกงาน ที่เคยเป็นพนักงานเสิร์ฟอาหารที่ผับแห่งหนึ่งในอำเภอเขมราฐ ซึ่งระหว่างเจ้าหน้าที่บันทึกการจับกุมนายถากูล มีการติดต่อมาทางโทรศัพท์ โดยขอเสนอเงิน 1 ล้านบาทเพื่อติดสินบนเจ้าหน้าที่ แลกกับการปล่อยตัว เจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเหล่าเสือโก้ก เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เป็นของกองกำลังสุนทรีนะครับ แจ้งว่านะครับจะมีการนำยาบ้านะครับวางจาก